สำหรับชาชานะสำหรับเฮียชานะคะ แค่ถามก็พอไม่ต้องลงมือ แค่ถามเรื่องพี่อุ้ยก็พอ เดี๋ยวแม่แม่พ่อพ่อดูนะ <laughs> ชาชาขึ้นมาดินี่ ชา แม่ตีพี่อุ้ยได้ไหม แม่ตีพี่อุ้ยได้ไหม ได้ไหมแม่ตีพี่อุ้ยได้ไหม
อย่านะ
แม่ตีพี่อุ้ยได้ไหม ได้ไหม
โอ้ยชาช่วยด้วย
มองพี่อุ้ยแม่ตีพี่อุ้ยได้ไหม ไม่ได้หรอทำไมอ่ะชาปกป้องพี่อุ้ยเหรอ ฮะ ดูคิ้วดูตาชาปกป้องพี่อุ้ยเหรออ๋อแม่ตีพี่อุ้ยได้ไหมให้แม่ตีพี่อุ้ยหน่อยพี่อุ้ยดื้อ ทำไมล่ะ ก็ให้แม่ตีพี่อุ้ยนิดนึงก็พี่อุ้ยดื้อแม่พูดไม่เชื่อเหมือนชาชาไงเหมือนชาชาไงที่แม่พูดไม่เชื่อ วกเข้าหาตัววกเข้าหาตัวแม่ตีพี่อุ้ยนะ ไม้อยู่ไหน ไม้อยู่ไหนนะเห็นไหมถ้าแม่พูดถามหาไม้นะเขาจะเสียงดังขึ้นทันทีนะแม่สังเกตนะคะ ไม้อยู่ไหน เอาไม้มา เอาไม้มาไม้อยู่ไหน มีไม้ไหมมีไม้ไหมไม้อยู่ไหนตีอุ้ย ตีอุ้ยตีได้ไหม ถ้าชาไม่อยากให้ตีพี่อุ้ยชามาหาแม่ชามาให้แม่กอด น่ะเห็นไหมรู้เรื่องไม่อยากให้ตีพี่อุ้ยมาให้แม่กอด ถ้าไม่อยากให้ตีพี่อุ้ยต้องมาให้แม่กอดยอมทุกอย่างแต่อย่าตีพี่อุ้ยนะยอมทุกอย่างแต่อย่าตีพี่อุ้ยนะน่ารักไหม เห็นนะเนี่ยถ้าเขาจะอ้อนแม่หรือว่ายังไงเขาจะมานั่งท่านี้นะคะเขาจะมานั่งท่านี้อันนี้คือการอ้อนของเฮียชาจะบอกว่าเฮียชาเป็นหมาใหญ่การอ้อนจะไม่เหมือนใครอยู่แล้วอันนี้คือการอ้อนของเขาว่ามาหาแม่แล้วจะไม่ตีพี่อุ้ยเนี่ยอ้อนแล้วอ้อนแล้วหล่อไหมหล่อไหมแม่ไม่ตีพี่อุ้ยแล้วนะ แม่ไม่ตีพี่อุ้ยแล้วนะชาชาเชื่อพี่อุ้ยหรอรักแม่ด้วยรักแม่ด้วย เก่งมากลูกไม่ตีพี่อุ้ยแล้วโอ้แลกกันแลกกันเหรอ